หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม PUBG Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้อยู่กันในแบบกาวพี <coughs> น้ำมะนาวสปอนเซอร์กูด่วนสำหรับในวันนี้นะครับเราอยู่กันใน map กราวพีนะครับซึ่งในวันนี้กราวพีมีอัปเดตเข้ามาครับคุณผู้ชม ก็คืออัปเดตผลปีศาจ2ผลนะครับซึ่งเมื่อเช้ากูลงคลิปอัปเดต Conqueror พีไปแล้วไม่รู้ช่วงนี้เขาเป็นอะไรกับการอัปเดตครับแม่งเวลาจะอัปเดตแม่งก็อัปเดตพร้อมกันหมดเลยทำให้กูอัดคลิปไม่ทันแล้วช่องอื่นเขาก็ลงก่อนกูแล้วทำให้คลิปกูยอดวิวน้อยพอคลิปกูยอดวิวน้อยกูจะไม่มีเงินเดือนไปจ้างคนวาดปกคลิปนะครับเพราะว่า มีคนถามพี่วาดปกคลิปเองก็เปล่าถ้าพูดถึงการวาด skill ในการวาดผมมันก็คงไม่ต่างจากเด็กอนุบาลน่ะ ผมเลยต้องจ้างคนวาดครับซึ่งไอ้คนวาดของผมเนี่ย ผมก็จ้างเป็นรายเดือนนะซึ่งถ้าคลิปไม่มียอดวิวกูก็จะไม่ได้ตังค์พอไม่ได้ตังค์ปุ๊บกูก็จะไม่มีเงินไปจ่ายเพราะฉะนั้นครับผมเลยต้องรีบทำคลิปนะฮะ <laughs> ให้ทันคนอื่นเพราะว่าแม่งอัปเดตมันรัวมากซึ่งผมทำคลิปไม่ทันคนอื่นเลย โอเค แล้ววันนี้ครับมันมีอัปเดตเข้ามาใช่ไหมก่อนอื่นนะครับมันมีอัปเดต2ผลเลยก็คือผลแสงกับผลฟินิกซ์เว้ยคุณผู้ชม ซึ่งผมเล่นได้ผลแสงมาแล้วนี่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  โคตรเฟี้ยวโคตร cool โอเคเดี๋ยวเรามาลองดู skill กันนะฮะอันนี้ผมไม่ได้อัพ stat เลยนะผลปีศาจผมอัพ defense กับดาบอย่างเดียว skill แรกนะครับเป็น skill E จะเป็นการ warp ไปเตะนะครับผมคุณผู้ชม skill R ไม่มีนะครับส่วน skill T อันนี้เป็น skill ที่ผมว่าขี้โกงอยู่นะถ้าอัพ stat ผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองอัพ stat ดูครับคุณผู้ชม reset stat โอเค ผมจะอัพ defense ไปสัก 6,000 เลยนะครับนี่แล้วก็อัพ defense ไปสัก 2,000 ประมาณนี้ฮะ skill T นะครับเป็นนี่ขึ้นมาแล้วก็ยิงอย่างนี้ครับยิงรัวๆเลยคุณผู้ชมซึ่งมันจะยิงเรื่อยๆนะผมจนกว่าไอ้ค่า stamina ของเราเนี่ยจะหมดไปนะครับ คือเราต้องกดค้างไว้เว้ยแต่เมื่อกี้ผมกดปล่อยนะฮะมันจะยิงนะครับจนกว่าค่า stamina สีฟ้าของเราเนี่ยจะหมดนะครับซึ่งวิธีการเพิ่มเนี่ยก็คือให้เราอัพไปทาง strength นะผมมันจะทำให้ stamina ของเราเยอะขึ้น โอเคผมอัพไปทาง strength ละ เดี๋ยวรอ cooldown ก่อนนะครับผมจะยิงให้ดูใหม่แล้วก็มีเกาะใหม่ด้วยคุณผู้ชม นี่เลยเป็นเกาะทะเลทรายอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคเรามาลองดู damage skill กันดีกว่านะครับซึ่งผมคิดว่าผมอัพไปตั้ง6,000มันน่าจะ one shot อยู่แล้วนะปึ๊บโอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย300,000เนี่ยโอเค300,000เลย skill E การว้ามาเตะ นี่ผมจะกด skill T ใหม่ฮะ ประ มันจะไปตามเอาเราผมนี่โอ้โห ผมว่าถ้า อัพยังไงนะ อัพ strength ไปเยอะๆนะครับ มันน่าจะแบบขี้โกงมากๆ CF จะเป็นการบินนะคุณผู้ชม ซึ่งมันจะบินค่อนข้าง lag ๆนิดนึง จริงๆไม่ได้ lag นะครับ คือเกมไม่ได้ lag เว้ยแต่การบินมัน lag นะครับ เพราะว่าแสงมันจะเหมือนวับๆไปวับๆมาใช่ไหม อ่ะผมมาลองติดตรงนี้ดีกว่าคุณผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมจะมาใช้ skill ที เอ้ามัน cooldown อยู่ skill กู cooldown อยู่ เฮ้ย โอ้ยิงเข้าดอกเดียวก็แรงแล้วเนี่ย อ่ะ cooldown เสร็จละ ประ โอ้โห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  เฮ้ยใช้ได้อยู่ครับคุณผู้ชม ถ้าแบบ strength เยอะกว่านี้น่าจะโอเคเลยนะฮะโอ้โหเร็วอยู่เร็วอยู่เร็วอยู่เย็ดเค easy dude แล้วเราก็บินหนีเพื่อไปตั้งหลัก จริงๆมันไงมันก็ช็อตเราโดนอยู่แล้วแหละ แต่ easy มากครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เรื่องเลเวลนะครับ มันตันที่ 3,000 แล้วนะครับตอนนี้ ซึ่งจริง 2,000 นี้เราก็สามารถฟาร์มได้ทุกเกาะนะ คือแบบไม่มีใครเทียบมาได้แล้ว พวก NPC กระจอกพวกนี้ไม่มีตัวไหนสามารถเทียบมาได้แล้วนะครับ แค่เราเลเวล 2,000 เนี่ย เราแม่ง number one สุดๆในเซิร์ฟเวอร์แล้ว ปั๊บ เรียบร้อย one shot แตก โอเค เราไปดูอีกผลหนึ่งดีกว่าครับ ผล Phoenix ซึ่งผมยังไม่ได้สุ่มเลยนะ ยังหาไม่ได้เลยคุณผู้ชม ผมกะว่าจะมาหาในคลิป ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า ถ้าหาได้ก็จะมารีวิว skill ให้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าหาไม่ได้ก็เอาว่าผลแสงขี้โกงมากแล้วกันนะ ตอนนี้ผมมีงบอยู่ประมาณหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้าน 30 ล้านครับ เราจะไปดูกันครับว่าจะสุ่มได้หรือเปล่า ผมเห็นช่องอื่นเขาสุ่มนะครับทำไมเขาสุ่มได้ง่ายจังวะ แบบเขาสุ่มแค่ไป 2-3 ทีแม่งได้ผล Phoenix แล้วเว้ย มีกูนี่แหละที่น่าจะได้ยากที่สุดละในวงการยูทูบเบอร์ เพราะว่า skill และดวงของกูน่าจะเป็นขั้นกระโปงที่สุดละในวงการยูทูบเบอร์ คนอื่นแม่งสุ่มได้กันอย่างเร็วดูที่สุ่มได้หรือยังวะคุณผู้ชม Phoenix Phoenix ไม่มีเลยครับผม มีแต่ lightning โอเคผมก็สุ่มอย่างนี้ไปเรื่อยนะ จนกว่าเงินจะหมดอะเหลือเท่าไหร่เนี่ย14 ล้านแล้วคุณผู้ชม ได้ยังวะเนี่ย ยังเลยครับ ขนาดผลแสงยังไม่ออกเลย นี่ครั้งที่แล้วกูสุ่มผลแสงได้ยังไงวะเนี่ยสงสัยดวงมันจะมาช่วงนั้นนะฮะ โอ้10 ล้านแล้ว ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับสำหรับ การหาผล Phoenix ชิบมันไม่ออกเลยอ่ะ มีไหมไม่มี ตังค์ผมจะหมดแล้วเว้ยคุณผู้ชม เจ้าสุ่มได้แค่10 กว่าผลเอง หมดหรือยัง ยังครับ ยังไม่หมดอีก3ผล 2 อีก1ผล 1ผล มาดู โพนิก โพนิก Phoenix นั่นแหละอะ โอ้ไม่มีเลยอะคุณผู้ชม เอาเลยนะ ขนาดผลแสงธรรมดามันออกป่าวะเนี่ย ขนาดผลแสงยังไม่ออกเลยเว้ย เช่นนี่คือบอกเลยครับว่าผมเสียวที่จำไม่ได้มันมากๆ คือดวงกูมันโคตรกระจอก อะนะ เอาไปกด skill ทำไมวะเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมเฮ้ยนี่ก็เป็นรถถังประจันบานเลยดิอย่างเงี้ยเย้ๆโคตรขี้โกง สามารถบินแล้วก็ skill T ไปด้วยได้โอ้โหไม่นะผลฟินิกซ์ไม่ออกเลย แต่ไม่เป็นไรฮะเพราะยังไงมันก็ค่อนข้างขี้โกงอยู่แล้ว ผลแสงก็โอเคแล้วนะ ใครใช้ผลฟินิกซ์ก็บอกกันได้นะครับว่ามันโกงหรือเปล่านะก็ พอดีว่าดวงมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นี่นะครับเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมจะมาดูคลิปของคนอื่นเขาละกันนะครับผมเลือกช่องไหนดี โอ้ช่องไหนดีวะเนี่ยเขาก็รีวิวอันนี้แล้วกันนะครับเป็นคนไทยด้วย รีวิวผลใหม่ฟินิกซ์นกอมตะโคตรโกงของช่องโมโนกะคาวานโนคุมารินะครับ นี่เลย อันนี้ขออนุญาตเจ้าของช่องด้วยนะฮะจะแปะชื่อช่องมาให้แล้วกันนะครับนี่ขึ้นมา ฮัลโหล New Power Phoenix Skill เฮ้ยเดี๋ยวนะ skill แรกเหรอ ยิงอะไรอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นมันยิงอะไรไม่รู้อ่ะ เหมือนยิงพลังฟินิกซ์ไปนะครับ OP skill เป็น skill บินใช่ไหม skill นี้ CF โอเคครับเป็นปีกฟินิกซ์ครับผม skill นี้โอ้ยิงแล้วมัน heal เหรอคุณผู้ชม หรือว่ามัน heal เลือดเหมือนอ๋อเหมือนมันจะดูดเลือดหรือเปล่าวะ อ๋อมันมาดูดเลือดเว้ย เย็ดเค ชิต มัน OP มาก มันยิงแล้วมันดูดเลือดได้คุณผู้ชม เฮ้ยแม่งเอาไปฆ่าบอสอย่างง่ายเลย skill มันยิงก็ดูดเลือดได้ครับผม จะบอกว่ามีแค่2 skill อ๋อมี skill R ด้วย skill R ดูดเลือดไหมอะเหมือนจะดูดนะ แต่ skill ที่มันยิงเป็นแบบแท่งหนาๆมันดูดเลือดดูเลือด เชี่ย คุณผู้ชม โคตรโกง โคตร OP ฮะ พอกลับมาดูผลแสงกู <coughs> ที่แรกก็คิดว่าผลแสงนี่ขี้โกงมากๆแล้วนะครับหลังจากไปเจอคนใช้ผลฟีนิกซ์แล้วมันดูดเลือดได้ คือกูอิจฉามากตอนนี้ แบบอิจฉาตาเป็นไฟเลยเว้ย ไปดูสิเขาก็ไม่ได้ขี้โกงอะไรไปกว่าเรานักหรอกเราก็ใช้ผลแสงเราก็โกงนะ เกิดหรือยังเนี่ยอ้าวบอสไม่เกิดเลย โอ้ทำไมผมดันดวงไม่ดีวะเนี่ย คือสุ่มได้ผลเศษนะครับตอนนั้นใช้ไปแค่15ล้านเองเว้ยแต่พอจะมาเอาผลฟินิกซ์กลับใช้ไป30ล้านนี่ไม่ได้อะไรเลย แล้วดูสิ่งที่ได้กลับคืนมา เป็นผลขี้กากขี้เกลือดังนั้นก็มีดีแค่สายฟ้านะครับรู้สึกทำไมสายฟ้าช่วงนี้มันออกง่ายจังเลยวะ ไอ้ผลพวกนี้สีออกยากไอ้ผลฟีนิกซ์ผลแสงอะไรเงี้ยเอาว่านะครับใครที่ใจบุญ เอาผลฟีนิกซ์มาให้ผมหน่อยสำหรับคนที่ใจบุญนะครับแล้วว่าผมจะขอให้คุณนั้นได้ขึ้นสวรรค์นะครับเหมือนได้อยู่บนเกาะลอยฟ้าเลยสำหรับใครที่จะเอาผลฟีนิกซ์มาให้ผม หรือวิงวอนแอดมินไม่ได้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 เดี๋ยวเราจะขี้โกงเงินไป เอาว่าไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าเราดวงไม่ดีเราก็ต้องไปฟาร์มเงินเพิ่มใช่ไหม แต่คงไม่ได้มารีวิวให้ดูแล้วครับเพราะว่า น่าจะมีหลายช่องเขาทำกันไปก่อนแล้ว โอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าหอยบายตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ see you again later.
เดิมแค่เคยได้มีเธอฉันก็ดีใจและบังคับจะไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่เธอแกคิดว่าฉันไหวเหรอฟูมไฟทุกครั้งไม่ว่าจะครั้งไหนฉันมันเหี้ยเองตอนมีไม่รักษาเขาไม่อยู่แล้วจะพาอะไรนักหนานี่มันเรื่องจริงและไม่ใช่ในนิทานตอนเราคบกันคือ11 นาฬิกาจากวันนั้นมาที่เธอ